ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นกระถางวางเรียงกันอยู่นี้นะคะ วันนี้เราก็จะปลูกหอมแบ่งนะคะ แต่ก่อนที่เราจะปลูกหอมแบ่งนะคะ พี่นาเขาแนะนำให้เราหาไม้หรือว่า หาใบกล้วยนะคะ ใบอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ที่จะทำให้ดินโล่งดินโปร่งนะคะ แล้วก็ให้น้ำ ไหลผ่านได้สะดวกเนาะเดี๋ยวเราก็จะ ทำตามคำแนะนำนะคะ เดี๋ยวหาไม้หรือว่าเศษใบไม้ มาลองก้นกระถางก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็รื้อร้านฟักแฟงออกนะคะ วันนี้เนาะแล้วก็ทำความสะอาดตรงนี้ค่ะ แล้วก็เห็น ใบกล้วยนะคะ แห้งๆเหลืองๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เก็บไปลองก้นกระถางนะคะเนี่ยค่ะ เราดึงแล้วก็กองไว้ตรงนั้นเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเอาไปลองก้นกระถางนะคะ เพื่อให้น้ำซึมผ่านได้ดีนะคะ แล้วก็ ไม่ทำให้ น้ำขังไม่ทำให้ แฉะจนเกินไปนะคะ ต้นหอมแบ่งของเราก็จะไม่เน่านะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะทำการไปมุดเอาใบกล้วยมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปลองก้นกระถางกันค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ทำการลองด้วยใบกล้วยนะคะ หมดทุกกระถางแล้วเนาะก็จะเป็น ก็จะดูฟูๆหน่อยนะคะ แต่เราเอาดินใส่แล้วก็จะ ไม่ฟูค่ะ แล้วก็ไม่เปลืองดินด้วยนะคะ
ดิน ยี่สิบ วันนะคะ ก็ไม่ถือว่าเย็นนะ ก็ยังอุ่นๆนิดนึงค่ะยังมีความร้อนอยู่นิดนึงนะ
ค่ะ พอเตรียมดินเสร็จนะคะ ก็จะมืดพอดีเนาะ วันนี้ก็คงจะปลูกไม่ทันนะคะ แล้วก็ใส่ดินเยอะแบบ เกือบขอบปากกระถางเลยนะคะ ก็คือเราไม่ได้กดดิน ลงแน่นจนเกินไปนะคะ พอเรารดน้ำเดี๋ยวเขาก็ยุบนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เลยใส่ดินเกือบ เต็มกระถางเลยอะค่ะ วันนี้ก็คงจะปลูกไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราไปตัด ปลายหอมแบ่งนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืนเนาะ พอเช้ามานะคะ ก็จะทำการบ่มไว้นะคะ จนกว่าตอนเย็นเราจะมาปลูกค่ะท่านผู้ชม ก็น่าจะบ่มไว้ประมาณสิบชั่วโมงนะคะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ตอนเย็นเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นหอมแบ่งที่เราตัดปลายไว้นะคะ ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ แล้วก็แช่น้ำหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ทำการบ่มไว้ในผ้าอีก เช้าถึงเย็นตอนนี้ค่ะ ประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ ก็บ่มไว้นี่ค่ะ เขาก็ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะ เพราะว่าเป็นหอมใหม่ด้วยนะคะ หอมที่เราเพิ่งเก็บหัวพันธุ์นะคะ ตอนนั้นก็เตรียมดินไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ก็ปลูกไม่ทันเนาะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาปลูกกันค่ะ พอเราปลูกเสร็จนะคะ ก็จะ ไม่ได้ใช้ฟางเนาะ วันนี้เราจะใช้เป็นแกลบนะคะ แกลบแล้วก็ทำการหมักให้เป็นแกลบเก่าเรียบร้อยแล้วค่ะ หมักกับปุ๋ยคอกนะคะ ขี้วัวค่ะ ก็ได้เกือบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ เสียบไปเลยนะคะ ง่ายๆเลย กะเอา โตมาแล้วไม่เบียดกันแน่นจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยแกลบนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นหอมแบ่งที่เราปลูกเสร็จแล้วก็โรยด้วยแกลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะต้นหอมที่เราปลูกไว้ก็มีอายุได้ ยี่สิบห้า วันนะคะ ใบก็ยาวนะคะ ต้นก็แตกกอได้ดีค่ะ ส่วนต้นเล็กๆนะคะ ก็จะเป็นหอมที่เราเอามาลงใหม่นะคะ เพราะว่าหัวเดิมเขาเน่านะคะ สี่ห้า วันแล้วก็ขุดดูนะคะ ถ้าไม่งอกก็คือเน่านะคะ ก็เอามาปักใหม่นะคะ เดี๋ยวถ้า อายุได้หนึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะโตทันกันค่ะ แล้วก็มีโรยปุ๋ยคอกนะคะ สีดำๆนั่นแหละค่ะ เป็นปุ๋ยหมักเนาะ ก็จะเป็น มูลวัวนะคะ ที่เราเอามาลดด้วยน้ำหมักเพื่อคลายความร้อนของ ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยใหม่ๆเขาก็จะมีความร้อนเนาะ ใส่พืชผักก็จะเหลืองนะคะ ต้องหมักก่อนนะคะ ถึงจะดีเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะขออัปเดตไว้แค่ ยี่สิบห้า วันนะคะ ต้นหอมที่เราปลูกไว้เนาะ ต่อไปเขาก็จะแตกกอแล้วก็ สวยกว่านี้นะคะ วันนี้ก็จะขออัปเดตเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามมารับชมค่ะ